Teen Time
วันนี้นะคะคุณผู้ฟังทางจังหวัดสตูลก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการอำนวยการอุทยานธรณีโลกด้วยค่ะประชุมกันในช่วงภาคเช้านะคะที่ห้องประชุมโต๊ะพญาวังชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสตูลมีนายคณิตคงช่วยผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการอุทยานธรณีโลกสตูลค่ะแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมนะคะรวมไปถึงทางว่าที่พันตรีสมคิดกิจเอื้อวิริยะผู้ตรวจราชการกรมทรัพยากรธรณีนะคะที่ประชุมรับทราบการแต่งตั้งคณะกรรมการและการเตรียมความพร้อมด้านงบประมาณเพื่อรองรับการประเมินซ้ำอุทยานธรณีโลกสตูลรวมทั้งรับทราบผลการประเมินซ้ำโดยคณะผู้เชี่ยวชาญของยูเนสโกระหว่างวันที่ 15-19 กรกฎาคม ปี 2568 ที่ผ่านมาโดยสำนักงานอุทยานธรณีโลกสตูลแจ้งว่าผลการประเมินสถานะล่าสุดนะคะในปี 2568 ที่เป็นผลอย่างไม่เป็นทางการอุทยานธรณีโลกสตูลได้รับสถานะใบเหลืองนะคะคือการตักเตือนค่ะพร้อมกับข้อเสนอแนะ 6 ประเด็นด้วยกันนะคะได้แก่ด้านการจัดการการอนุรักษ์แหล่งธรณีสิ่งอำนวยความสะดวกและมาตรการความปลอดภัยการท่องเที่ยวเชิงธรณีและการสื่อความหมายการสร้างเครือข่ายและพันธมิตรในพื้นที่แล้วก็การมีส่วนร่วมของกลุ่มชาติพันธุ์และชนพื้นเมืองค่ะที่ประชุมก็ได้ร่วมกันพิจารณาแนวทางดำเนินการตามข้อเสนอแนะทั้ง 6 ข้อนี้นะคะเพื่อที่จะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาการบริหารจัดการภายในระยะเวลา 2 ปีนะคะคือปี 2568 จนถึง 2570 เพื่อที่จะให้ยังคงสถานะ อุทยานธรณีโลกสตูลให้เป็นไปตามเกณฑ์ของยูเนสโกมิฉะนั้นก็อาจจะส่งผลต่อการพิจารณาสถานภาพในการประเมินครั้งต่อไปนะคะซึ่งการประเมินของอุทยานธรณีโลกสตูลนั้นเราได้รับการประเมินซ้ำมาครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่2นะคะครั้งแรกเราก็ได้ Green Card ค่ะก็เป็นใบเขียวนะคะก็ผ่านการประเมินไปเลยส่วนครั้งล่าสุดที่ผ่านมานะคะก็เราได้เป็น Yellow Card เป็นการตักเตือนนะคะส่วนอีกประเภทหนึ่งของการประเมินก็คือการได้ใบแดงคือไม่ผ่านการประเมินนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าไปสู่ใบแดงนั้นเราจะต้องรอระยะเวลานะคะจะต้องมีช่วงพักที่ไม่สามารถที่จะยื่นขอได้เพื่อที่จะให้เราเนี่ยไปปรับปรุงก่อนที่จะยื่นขอเพื่อที่จะเป็นพื้นที่อุทยานธรณีโลกต่อไปนะคะทีนี้ในส่วนของครั้งนี้ที่เราได้เป็น Yellow Card หรือว่าการตักเตือนนั้นนะคะเราก็จะต้องมาปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่ทางคณะกรรมการลงพื้นที่มาผู้เชี่ยวชาญยูเนสโกได้มีการให้การเตือนมาในแต่ละประเด็นนะคะที่ประชุมก็มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้กันไปส่วนเราที่เป็นพี่น้องประชาชนชาวสตูลเราอยู่ในพื้นที่จังหวัดสตูลนะคะไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่4อำเภอของพื้นที่อุทยานธรณีโลกก็คืออำเภอมะนังทุ่งว่าละงูแล้วก็บางส่วนของอำเภอเมืองหรือพื้นที่อื่นๆก็ตามเราก็มีส่วนร่วมในการสื่อสารเรื่องของการเป็นพื้นที่อุทยานธรณีโลกได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารว่าเรามีพื้นที่อุทยานธรณีโลกอยู่ที่ไหนสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าสถานที่ศึกษาทางด้านธรณีวิทยาในพื้นที่จังหวัดสตูลเราอยู่ที่ไหนอย่างไรบ้างนะคะจะได้ช่วยกันสื่อสารความหมายความสำคัญของการเป็นพื้นที่อุทยานธรณีโลกสตูลให้กับ คนไทยได้รับรู้นะคะเพราะว่าอุทยานธรณีสตูลนั้นเป็นอุทยานธรณีระดับจังหวัดแล้วก็เป็นที่แรกที่ได้รับการยกระดับให้เป็นอุทยานธรณีประเทศและเป็นที่แรกของไทยที่เราได้รับการประกาศจากยูเนสโกให้เป็นอุทยานธรณีโลกนะคะ
Teen Time